อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ครับประจำงวดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเลข ห้า ตัวออก เก้า เจ็ด แปด แปด สี่ เก้า เจ็ด แปด แปด สี่ เลข สาม ตัวบนออก แปด แปด สี่ เลข สอง ตัวบนออก แปด สี่ เลข สอง ตัวล่างออก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยกันทั่วหน้านะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลข สาม ตัวบนออก สาม หก แปด เลข สอง ตัวล่างออก แปด แปด หวยฮานอยพิเศษเลข สาม ตัวบนออก ห้า หก สอง เลข สอง ตัวล่างออก หก เก้า หวยฮานอยธรรมดาเลข สาม ตัวบนออก สอง หนึ่ง หนึ่ง เลข สอง ตัวล่างออก สอง หก สอง หก ขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยกันทั่วหน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับชมรับฟังจากรวมสาระครับ